วันนี้สบโอกาสพายโยมแม่มาได้แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้สนใจมาทางผมสักเท่าไหร่ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าครั้งต่อไปท่านจะยอมมาไหมก็เลยอยากจะขออะไรแบบสั้นๆง่ายๆสําหรับคนที่แบบไม่เคยได้ยินพุทธวจนะครับอคืออยากให้เขาได้ยินในสิ่งที่ควรได้ยินนะครับอายุเท่าไหร่แล,ล้วล่ะโยมแม่หกสิบสามครับหกสิบสามแล้วนะประมาณครับเหรอพอดีนั่งอยู่ไกลๆที่ปิ๊บป่ะครับผู้ผ่านราตรีมานานเนี่ย ก็เคยมีคำถามกับพระาศาสดาเหมือนกันพระาศาสดาก็บอกว่าให้สักแต่ว่ารู้นะมาลุงกัจจบุตรเนี่ยก็ถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าพระองค์เนี่ยผ่านราตรีมานานนะอ่าก็มีธรรมะสั้นๆที่ทำให้ข้าพระองค์เนี่ยบรรลุธรรมได้ไหมนะพระพุทธเจ้าก,ก็บอกว่า,เ,าเห็นอะไรแล้วก็ให้สักว่าเห็นได้ยินก็ให้สักแต่ว่าได้ยิน ได้กลิ่นก็สักแต่ว่าได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัสทางผิวกายรู้ธรรมรมได้ใจก็ให้สักแต่ว่ารู้ทำทำเพียงเท่านี้ตัวตนเธอจะไม่มีเมื่อตัวตนเธอไม่มีเธอก็ไม่ต้องไปเกิดในโลกนี้โลกหน้าโลกไหนๆทั้งสิ้นเอเสวันโตทุกสัต์นั่นแหละคือที่สุดของทุกแต่นั้นถ้าอยากคนทุกเร็วก็ทำแค่นี้ลูกหลานจะทำอะไรให้ดีให้ไม่ดีพอใจไม่พอใจก็ปล่อยวาง ถ้เป็นธรรมดาของคนที่ผ่านราตรีมานานเนี่ยประสบการณ์มันเยอะไงมันก็อยากถ่ายทอดบอกสอนอะไรก็ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องอะนะที่พ่อแม่ควรกระทําต่อบุตรนะบอกคุณงามความดีนะห้ามเสียจากบาปสอนในเรื่องที่ดีอย่างเงี้ยนะก็ถ่ายทอดนะแต่บางทีความมีประมาณก็<ม>ก็กกต้องรู้อีก และบางทีเราก็ต้องรู้ว่าเราเนี่ยไปเปลี่ยนคนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้หรอกการที่คนคนนึงจะเปลี่ยนเนี่ยมันจะเปลี่ยนด้วยธรรมะธรรมะเท่านั้นแหละทำให้คนเนี่ยเกิดความแตกต่างและทำให้คนเปลี่ยนและคำของเราที่เป็นคำแบบปุถุชนเนี่ยมันก็เปลี่ยนใครไม่ได้ คำที่จะเปลี่ยนคนได้เนี่ยคืออนุสาสนีปฏิหารของพระผู้มีพระภาคซึ่งพระองค์ยืนยันว่าทําให้ปุถุชนเป็นอริยบุคคลได้นะเพราะฉนั้นตัวเนี้ยนะถ้าเรามีศรัทธาในตถาคตนะเรานับถือพระพุทธเจ้าก็ให้นับถือแบบถูกต้องว่าต้องถึงคําสอนของท่านถ้าเราถึงคําสอนของท่านนี้ก็โอเคละ แล้วก็เสพครบคําสอนท่านฟังคําสอนท่านเรื่อยๆเป็นระยะนะนะเราก็จะเป็นบุคคลผู้ที่มีความทุกข์น้อยมีความสุขมากดับทุกข์ได้และทุกอย่างยิ่งคือความแก่เจ็บตายเราจะเอาชนะความแก่เจ็บตายได้ไม่ต้องตายอีกต่อไปธรรมะสูงสุดของพระศาสดาก็ต้องการแค่นั้นนะเอาชนะความตายให้ได้ซึ่งไม่มีศาสตร์ใดในโลกที่สอนเรื่องความไม่ตายมีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นเนาะ